ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา รอบระยะเวลา 1 ปี ครั้งที่ 1 รอบ 6 เดือนของนายวันชนะ ปรางศรีทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขต 1 โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยมใช้วัฒนธรรมองค์กรในการบริหารงาน เขานิยมโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม ตั้งอยู่ที่ 97 หมู่ 7 ตำบลพรานกระต่าย อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขต 1 โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2515 โดยมีผู้มีจิตศรัทธาได้บริจาคที่ดินเพื่อสร้างโรงเรียน จำนวน 13 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวา มีเขตบริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 7 บ้านใหม่เขานิยม และหมู่ที่ 12 บ้านใหม่เขาดงรื่น ปัจจุบันโรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษา ปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 71 คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน มีนายวันชนะ ปรางศรีทอง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม ได้กำหนดแนวทางในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้านและเต็มตามศักยภาพ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน จึงก่อให้เกิดโครงการและกิจกรรมต่างๆ มากมายให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์โรงเรียน พัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐาน สืบสานวิถีชีวิตพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม นำทุกภาคส่วนร่วมพัฒนารักษาสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม มีสีประจำโรงเรียนชมพูฟ้า และมีคำขวัญโรงเรียนที่ว่า คุณธรรมดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ เน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ที่เท่าเทียมกัน และยังส่งเสริมการเรียนที่ควบคู่ไปกับคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายการศึกษา เรียนดี มีความสุข นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สัมฤทธิผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในรอบระยะเวลา 1 ปี ครั้งที่ 1 รอบ 6 เดือนของนายวันชนะ ปรางศรีทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้มีการพัฒนาและวางแผนมาตรการการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการหรือการสอน การนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษา เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดการบริหาร ด้านงานวิชาการ ด้านงานบริหารบุคคล ด้านงานงบประมาณ และด้านงานบริหารทั่วไป ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้บริหารและคณะครู การออกเยี่ยมบ้านนักเรียนและช่วยเหลือนักเรียนที่ด้อยโอกาส จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหา พัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของผู้เรียน องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม วัฒนธรรมองค์กรในการบริหารงาน โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยมนำ เขานิยมโมเดล ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์ จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน มีการพัฒนาปรับปรุงระบบการบริหารจัดการสร้างองค์กรการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ได้มีการนำการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม สถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านใหม่เขานิยม พัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ความรอบรู้การบริหารงานให้สูงขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการศึกษานำความรู้ความสามารถและทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษารวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียนสร้างและสนับสนุนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้มีส่วนร่วมทุกท่านในการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดสัมฤทธิผลตามเกณฑ์และมีคุณภาพ